พีพีจะไม่หลับหรอก
อ่า
มันรู้สึกตัวแต่ก็จะนอนพีพีเรื่อยจนนาฬิกาปลุกตีสี่ก็จะตื่นนะ
ครับ
แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดคือบางทีเมาเมาอ้าวตีสามก็ยังต้องตื่นเลย
คนมันเคย
ใช่ใช่
บางทีนาฬิกายังไม่ทันปลุกเลยตื่นก่อนนาฬิกาอีก
ยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยอยากจะตื่นสายๆไอ้อยากจะตื่นเช้าเช้าไม่ได้อะโน่นละตื่นนู่นเก้าโมงสิบโมง
อ่าเหมือนกันนะ
เออได้ได้ แต่พอเริ่มแก่แล้วมันเด้งตัวอัตโนมัติเลย
อุปกรณ์ถ่ายทอดสด
มาครับผมเอาแล้วครบเลย
ไลฟ์สด เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มีคนเข้ามา ไลฟ์สด YouTube โอ้เย็นสบาย
หน้าหนาวเนี่ย โอ้ยนี่แต่ผมว่าดีกว่าไปเข้า อยู่พร้อม นี่อากาศมันโปร่งๆนะพี่แถวบ้านเราครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีสิบ สองสิบสามสิบสี่สิบห้า one two three four five six seven eight nine ten ชัดเจนไหมเปลี่ยน ชัดเจนไหมชัดเจนไหม เสียงภาพชัดเจนไหมพระเจ้าค่ะ สวัสดีห้าท่านเลยนะครับ โอ้ยผู้เสิร์ฟไหม วันนี้มาเที่ยวไต้หวันครับวันนี้ผมมาเที่ยวไต้หวันลาหนึ่งวันนะครับ มาที่ไต้หวันกันนะจ๊ะ อ๋อแล้วเอาเบียร์ไม่ดีบ่เอาเบียร์ไม่พูดอะไร แล้วเบียร์เอาพี่จอยเอาไม้ใครน่ะ เขาคือให้ พี่ดาวให้ อะไรน่ะ เขาให้กินเลย เขาให้กินหรือเปล่าล่ะ กลัวเขาว่าคนขับรถกินเลยดิ
ใช่ ไม่เป็นไร
แล้วพี่เอามาเขาไม่ว่าเลยนะ
เพราะว่าหลับหลับเมื่อกี้หลับตามา
สวัสดีแปดท่านครับ สวัสดีสิบเจ็ดท่านครับคอมเมนต์มาพี่น้อง คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยรัวๆเลยเร็ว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 อยากถามยังตอบถามอะไรตอบได้ ถามอะไรตอบได้อับดุลเอ้ย ถามมาทำไม วุฒิเจริญทรัพย์ไม่ไปหน้างานวันนี้นี่ครับ ผมมาอยู่ไต้หวันครับ มาที่ไต้หวันนะครับ สมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย จำกัด สวัสดีพี่พืชผลโนเนจ๊ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับสิบ สิบไลค์แล้วสิบเจ็ดคนนะครับขอคนละไลค์ครับ หนึ่งชั่วโมงเต็มครับเดี๋ยวว่ากันหนึ่งชั่วโมงครับใครอยากรู้อะไรถามมาครับ ถามอะไรตอบได้อับดุลไอ้ไอ้ พี่ศิวัสโอ้ยสวัสดีจ้าโอ้ยผมละคิดฮอดเจ้าเต้วะติ ข่อยว่าละจ้า
เอามามากรอบเนี้ย
เออ ข่อยว่าแล้วเออ
อ่า อ่านี่มาอยู่เปล่า
วันนี้ไม่ได้ไปหน้างานครับ บ่แน่อาจจะดึกแต่ว่าฮู้มื้อนี้งานอยู่นี่เลิกสี่ทุ่มครับ ก็จะอิหยังอันนี้อันนี้แล้วก็สิดึกเติบครับ ดึกเติบนะครับสมปอง บ่ไปบ่ไปสิสิได้เบิ่งบ่ว่าติมีมีทีมงานอยู่ครับ มีทีมงานอยู่ มีทีมงานไปอยู่ครับพี่ชาลีสวัสดีครับ พี่ไอสองสวัสดีครับกำลังใจให้ครับลูกสาวครับพี่ศิวัตรบอกว่าเมื่อคืนผมเห็นอยู่เด้อเจ้าไปแอลสาวนักศึกษาไหมครับมีแต่ขาวๆโอ้ย มีแต่ขาวๆเลยเมื่อคืนอ่ะ เดี๋ยวผมปรับแอปก่อนนะ แอปหน้าใสหน่อย ไม่มีแอปจ้ะเอาล้วนๆเลยนะจ๊ะ พี่เพชรสมรสวัสดีครับ วิวดีป่ะครับ ไล่คุยกันเล่นซื่อเนี่ยอยากถามยังถามมาพี่น้องพี่โน้ตสวัสดีครับมีงานอะไรคะงานกินเลี้ยงครับ พาพนักงานมากินเลี้ยงครับอยู่ชมรมกินเลี้ยงอยู่ไต้หวันครับ เออบินด่วนมาไต้หวันนี่เห็นบ่นี่ มุเจ้าฮู้ว่าอยู่ไส เนี่ย ไต้หวัน ชมรมไต้หวันครับแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นที่จัดเลี้ยงนะจ๊ะสวัสดีพี่ สมนึกครับ แม่นบ่ เออเอา นั่นแหละหลายๆคนไม่ได้เจอผมเป็นอาทิตย์แล้วนะครับสิบ่คิดฮอดลูกสาวบอกบ้านนี้ จังว่านี่แล้วพี่ชาลี เออ จังว่านี่แล้วอันไหนซั่นเด้เดี๋ยวนี้เบิ่งกันว่าเพิ่นเลิก อยู่งานเพิ่นเลิกตีหนึ่งน่ะตีหนึ่งตีหนึ่งไอ้ตีรถขึ้นตีหนึ่งก็สิแล้วแล้วตีรถไปสระบุรีเลยครับ สุดยอดอยู่แล้ว เออ เสียงภาพชัดเจนไหมเพิ่งเติมเน็ตมาในกี้นี้ สี่สิบเจ็ดท่านหัวตะงีบสามไหลหนึ่ง ขอคนละไหลครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะ มา คอมเมนต์มา เร็วๆอากาศเย็นครับตอนนี้
พี่ติ๋งไม่เอาไม่เอาเบียร์พี่ต้องไม่เอาเบียร์ ครับ แต่ติดไปเรื่อยๆรอสี่ทุ่ม
สี่สิบสี่ท่าน บ่าวปลาสวัสดีครับผม เป็นจั่งใดผู้เจ้าบ่นี่บ่ทันบ่มีมันบ่มีผู้ใดขึ้นไลฟ์ไหมครับ อยู่หน้างานครับผมก็เลยขึ้น เดี๋ยวถ้าเพิ่นขึ้นไลฟ์แนวใดก็แล้วผมก็จึงจั่งสิจึงว่ากันเนาะ
รสชาตินี่เนี่ย มันเป็นเหมือนเบียร์เบียร์สดอ่ะ มันเป็นเบียร์สด มันไม่ใช่เบียร์ขวดนะ
สี่สิบสองท่าน ผมไม่เอา
นะไม่กินเลยอ่ะอ่ะ
สุดยอด พี่สลิสาสวัสดีครับ เมื่อคืนนั่นคนหลายอยู่ครับ แต่ว่าบัตรมันสามร้อยห้าสิบนะครับ บัตรสามร้อยห้าสิบมันเบิ่งได้สองงานนะครับเมื่อคืนนะครับ เมื่อก่อนนั้นก็ ก็ร้อยไปหาลูกสาว อัปเดตเลยเพราะอิหยัง มื้อก่อนนั่นก็ร้อยไปหาลูกสาว เฮ้อ พี่ชาไทย จากเกาหลีพอได้ดิ เอฟ ซี จากเกาหลีใต้ เพิ่นชวนครับมื้อนั้นแม่นครับเพิ่นชวนก็เลยถือโอกาสไปเล่นมาแล้วครับเออเพราะว่าผมไปแล้ว เพิ่นมีความสุขไหมครับเพิ่นมีรอยยิ้มก็ธรรมดาแหล้วครับไปก็ไปบ่โดนครับไปแป๊บเดียวกลับมาแม่นทุกผู้หลายๆคนก็สิว่าโอ๊ยไปทำไมมันเป็นมื้อนั้นอันนี้เพิ่นเพิ่นชวนแหมครับเออนั่นแหละธรรมดาเนาะพี่น้องมันก็บ่รู้อะครับถ้าว่าที่จริงก็อยากไปซุมื้อแหละครับอยากไปงานอิหยังหลายๆอย่างเนาะครับเนาะหั้นแหล้วแต่ว่ามื้อนี้บ่รู้ครับอากาศเริ่มเย็นแล้วครับมื้อเช้ามีฝนตกแต่อากาศก็เริ่มเย็นลงนะครับอากาศเริ่มเย็นลงแล้วครับอุณหภูมิลงลดแล้วครับตอนนี้อยู่สมุทรปราการครับสดๆครับสมาคมไต้หวันครับแห่งประเทศไทยครับเป็นชมรมนะครับผมเห็นว่าพ่อไปผมก็ดีใจนำแน่แหละครับก็คือความสุขของเพิ่นแหมครับแม่นเพิ่นได้เล่นได้หัวแหมสวัสดีจ้าเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับพี่ภาษาอังกฤษครับเพิ่นได้เล่นได้หัวไหมครับธรรมดาแหละแต่ว่ามันหลายๆอย่างครับมีคนมักกับคนบ่มักนำล่ะครับบ่ได้ซีเรียสครับแม่นบ่แม่นว่าเราสิมีแต่คนรักตลอดนะครับเนาะคนชังมันก็มีคือกันครับหลายๆอย่างตั่วพี่ดาวปีจาพี่ดวงปีจ้าอ๋อพี่ดวงสวัสดีจ้าแม่นบ่แม่นคุณครูทั้งสองฮอดแม่นครับเพิ่นเพิ่นอยู่ใกล้ตั่วปานนี้แม่นครับเพิ่นอยู่ใกล้พี่ชาไทยว่าไปหาหมอทันบ่ล่ะพ่อๆจั่งว่านี่แหม ผมบ่ค่อยสบายพร้อมผมว่าสิไปหาหมอ สวัสดีพี่พิษณุด้วยนะครับ สวัสดีพี่โกวิทด้วยนะครับ เออโกโกมลนะครับ นั่นแหละครับ ไผบ่มักก็ช่างมันครับ แต่ผมมัก นั่นแหละครับ ผมผมก็ว่าพูดมันก็แล้วแต่แหมครับ แล้วแต่คน แล้วคนมันมีคนมักกับคนบ่มักแหมครับ แม่น คนมักคันคนบ่มักก็ช่างเขานะครับให้เขาเว้า สวัสดีพี่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แปลมาให้นำแหน่ครับ อ่านบ่ออก ฮะ แม่นบ่เมื่อคืนไลฟ์สดชัดเจนบ่คนเบิ่งเป็นพันพู้นน่ะเมื่อคืนน่ะ อีกช่องหนึ่งคนเบิ่งสองพันอีกช่องหนึ่งสรุปแล้วรวมกันเป็นห้าพันคนเบิ่งห้าพันคน พี่ชาลีว่าพักผ่อนจักมื้อก็ได้ครับ ผมอิจฉา โอ้เดี๋ยวจักหน่อยข้อยก็คอดจักหน่อยข้อยก็ซอด เออปลาใสจ้า อ๋อพี่ปลาใสเนาะเออนั่นแหละ ชัดเจนพี่พิษณุบอกนั่นแหละหลายเรื่องหลายอย่างนะครับ เมื่อคืนมันเลิกหกทุ่มครับเมื่อคืนเราหกทุ่มแล้วก็ฝุ่นหลายแรงครับฝุ่นหลายเพิ่นต้องฟ้าวกลับแล้วก็หลายๆอย่างครับเออส่วนมื้ออื่นอยู่งานฟรีครับอยู่พระรามสองครับ งานฟรีพระรามสองวัดอิหยังบุล่ะผมจำบ่ได้ดอก แต่ว่ามื้อนี้อยู่อ่าสวนน้ำดีๆครับ สระบุรี มันบ่แม่นเขตสระบุรีดอกครับ เลย เลยวังน้อยไปก็มาฮอดแล้ว นะครับ อย่าไปสนใจคำคนเรามีความสุข ของเราเขาบ่มักนั่นคือความทุกข์ของเขา ถูกต้องครับ เขามักเขามักเอาความทุกข์แหม เขาบ่ปล่อยวางแหม เออแม่นบ่เสียดายพอลงไลฟ์เร็วคักเมื่อคืน มันถ้าถ้าไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งแล้วปึ๊บสัญญาณมันบ่แม่นสัญญาณดอกครับ มันสิสะดุดแหมไลฟ์สดถ้าครบชั่วโมงแล้วมันสิสะดุดไหมครับ พี่ผสมโชค สวัสดีครับแม่ผสมโชคครับ สวัสดีจ้าลูกวุฒิ นำแม่บ่ได้ถามหลายมื้อเออ แม่บ่สบาย รถล้ม เอ้า แมวเข้าล้อรถ แมวเข้าล้อรถ
เอาพี่ครับ
จ้า เพิ่งขึ้น
โอ้เอาเลยครับ
ได้ไปหาอีหล่าบ่
กินน้ำให้หมด
มื้อวาน มื้อวาน มื้อวานเพื่อนบ้านออก ออก มื้อวานเพื่อนบ้านออกตัวหั้นเดะ
เหมือนนั่งเปล่า
มื้อวานพอไอ้เพื่อนบ้านออกตัวอีหล่าที่เขียนไว้ใส่รถพ่อนั่นแหม มื้อนั้นออกหนึ่งแปด ไปไสน้อว่าติแม่ปาน เอ้าแม่ปานมาแล้วผู้เจ้าบัดนี้หัวตั่วบัดนี้เอ้า เออ พี่ชาไทยบอกว่าบ่ไปหาบักค้อน้อย <laughs> นี่คือ
ครับผมนี่ครับ
คืนนี้พู้นบักค้อน้อยเมื่อคืนไปเบิ่งลำไยบ่ทันเมื่อคืนไปดูลำไยไม่ทันก็เลยได้ไปเบิ่งบักค้อบักค้อน้อย
เขาไม่เอาเลย
เอาตั้งไว้แอบแหน่ก็ได้เดี๋ยวไอ้ เอช อาร์ มันเห็นตั้งไว้ข้างหลังเจ้าก็ได้เออพี่อ้วนบอกว่าสบายดีเป็นจั่งใดครับลำไยกับบักค้ออะญะแม่นมันเป็นบัตรรวมไหมครับซื้อบัตรสามร้อยห้าสิบเข้าได้เบิ่งทั้งสองเวทีครับเป็นบัตรรวมนะครับเป็นบัตรรวมก็ถ้าอุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจคุณวุฒิความสุขมีสะสมไว้เยอะๆครับแม่นครับ
ไม่ดีครับเดินไม่
คนเฮาโอ้ย
ไปแล้วไปแล้วกลับแล้ว ไปต่อ
จึกกูจักผู้ใดบุล่ะเอาความสุขของคนเฮาครับ
ไปแล้วไปแล้วไปต่อ
ชีวิตคนนะครับชีวิตคนก็คือว่าจุดจบชีวิตคนก็ถ้าบ่เมรุก็วัดครับถ้าบ่วัดก็ป่าช้าครับสิ่งที่เรามีความสุขตอนนี้เราเราทำไปครับเออสิ่งไหนที่ว่าจบชีวิตผู้ใดสิรวยมหาศาลส่ำใดผู้เจ้าตายไปผู้เจ้าก็บ่ได้หยังไปนำเขาเจ้ายัดแต่เงินเหรียญบาทใส่ปากให้ส่ำนั้นเออแม่นบ่ผู้ใดว่าแม่นเอานั่นแหล้วงวดนี้ออกแบงค์ลูกสาวเช็กให้ผมคักๆเอาตามไปตั่วเออนั่นแหล้วอืมเพิ่นแฮ่งย้านบ่มีคนไปเบิ่งเพิ่นอยู่มื้อคืนมื้อนี้ว่าติอ๋อหลายๆอย่างครับเกิดชาติเดียวครับพระวุฒิจวดอย่างเดียวครับแม่นครับจวดแบบพลังบวกเด้พี่น้องเอ้ยเฮาหยังหลายเดียวหลายอย่างครับอืมส่ง
แต่ไม่มีเสียงออกเลยนะ
พี่
เก็บเก็บ
สมโชคบอกว่าทะเบียนรถเจ็ดเจ็ดสามศูนย์เอาตั่วเออนั่นแหล้วแนวมันสิมีโชคมีลาภครับอ้อมไปจ่ายจ้าเออเอาแม่ปานก็ได้ระบบประสาทจะกินข้าวแลงกับหยังน้อเออโอ้ยเออนั่นแหล้วก็ว่าไปล่ะพี่น้องนั่นแหล้วเออพี่ศิวัฒน์เลาก็หัวอย่างเดียวแหละเอาตรงๆตอนนี้พลังลบผมบ่สนใจถูกต้องพี่ชาลีเจ้าอย่าไปหาเสพเออเจ้าเสพแล้วเจ้าปวดหัวเจ้ามาเบิ่งแนวความมีความสุขความเจริญความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีบ่แม่นบ่เออเจ้าไปเฮ็ดอันนั้นสิมีแต่ปวดหัวมีแต่ปวดประสาทมีแต่อันนั้นอันนี้อันนู้นอันนั้นอันนี้แม่นบ่ซั้นหลายหลายเรื่องหลายแนวเออเว้าเรื่องม่วนๆค่ะนั่นแหล้วเออแม่นบ่ซั้นน่ะพี่พงศธรสวัสดีครับ
ก็คือตาม ได้คุยกัน
โอ้ยผู้หนาวคอยซูมให้เบิ่งเอาว่าข่อยมาหยังนี่เอานี่ๆวืบวืบ
เฮ้ยกระเทย
บ่แม่นกะเทยบ่
เดิน
เบอร์บิดเนี่ย
เดินเหมือนกระเทยเลย
โอ้ยแม่นอยู่ดอกซั้นนะ
แปลกใจ
สวัสดีครับลูกพี่
แปลก
ลูกพี่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เท่าไหร่
ไผอยากม่วนให้มาหาพ่อวุฒิเด้อแม่น เออจักหน่อยข้อยก็เฮ็ดคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์นี้ให้ผู้เจ้าป๊าดว่าซั่นว่า
พร้อมเปลี่ยน
มักอะเนาะเดี๋ยวข้อยพาเข้าไปจักหน่อยนี่เดี๋ยวให้เพิ่นเมาก่อนเดี๋ยวผมถือกล้องเข้าไป เออข้อยสิซูมให้เบิ่งแม่นเขาเจ้ามากินเลี้ยงบริษัทครับ บริษัทนะครับมากินเลี้ยงบริษัทแล้วก็ ศูนย์ศูนย์เจ้ามาศูนย์ให้ผู้ใดเอานี่
ยกเกียร์ลูกใหม่ใส่แล้ว
เจ้าไปศูนย์ให้ผู้ใดยายปาน นี่ครับ
กัน
ข้างในก็เริ่มม่วนแล้วครับ บัดนี้บ่มีบัตรครับเข้าฟรีครับ
ใช้ได้ก็เอาเลย
สาวสวยแท้กระโปรงขาวเดี๋ยวค่อยตามไปเดี๋ยวค่อยตามไปให้เบิ่งผู้เจ้ามาค่อยรู้อยู่ว่าผู้เจ้าพ่อศิวัตรเราก็มักแนวนี้
ได้มันไม่
ความหมายน่ะพี่ชาไทยเราก็มัก เออ
อาจจะล็อกในเกียร์เราแต่ว่า
พี่เบิร์ดบอกว่าเลขประทัด
กล่อง
เลขลาวทั้งศุกร์อาทิตย์เริ่มเย็นมีความสุขเออนั่นแหล้ว
ใช่ผมว่าเอาเกียร์เข้าไม่ได้
ปวด สุขดีกว่าความทุกข์ไม่ปวดหัวครับเออแม่นแล้วก็ปวดแล้วเนาะเออ เดี๋ยวพ่อวุฒิจะ สิรำให้เบิ่งแม่นตั่ว
ก็
สิอยากฟังก่อนใด
ไม่ใส่
เออ
เกียร์กระปุกเลย
อยากฟังก่อนใดเออเว้ามาตั่ว
ยกลูก
แม่นบ่ซะ พี่สุริยาสวัสดีครับเดี๋ยวผมสิพาเขาย่างเข้าไปเดี๋ยว ผมย่างเข้าไปได้เดี๋ยวผมพาเข้าไปเนี่ย เออมันมีคอนเสิร์ตเด้ข้างในน่ะ ของมันมาดูกันนะครับผม
ไม่ได้สตาร์ทแต่ว่า คือคือความหมาย
ของมันมาคู่กันเออนั่นแหล้ว
ใส่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง
แล้วแล้วพอ
แม่นครับพ่อใหญ่มีเมีย
เราใช้ได้แล้วก็ไปลอง
มีลูกแล้วค่ะ
เอาของ
เออ นั่นแหละแล้วแต่ว่าเราสิคุยเราสิเว้าไปแหละ
ประมาณได้ ดูแล้วใช้ได้แล้ว
เนาะครับเนาะเออหลายๆสิ่งหลายอย่าง หลายสิ่งพี่น้องพี่น้องอยากให้ผมเข้าไปหน้างานบ่เดี๋ยวผมสิพาเข้าไป ผมสิถือกล้องเข้าไปเลยนี่ผู้เจ้าอยากเบิ่งชุดสีหยังข้อยซูมให้เบิ่งเลยนี่
ที่เรา
เออ
เกียร์เข้าเข้า
ข้อยสิซูมให้ผู้เจ้าเบิ่งเลย
เข้า
หั้นแหล้ว
บางทีเราจอดเราเราจอด เราเข้าเข้าเกียร์ถอย ของของตัว
แม่ปานหึงพ่อวุฒิแล้วโอ๊ยเอาเออหั้นแหล้ว เจ้าก็เว้าไปเนาะพี่ศิวัตร
แล้วเนี่ย ระยะระยะที่กดลงปกติเราจะเป็นระยะกดลง
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ มีแต่ม่วนไปหน้าเนาะแม่นบ่ หั้นแหล้วพี่เพิ่นบอกว่าไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งหล้าอุ๋งอิ๋งก่อนเด้อเอามาแล้วบ่ เพิ่นไลฟ์สดบ่เพิ่นมีคนขึ้นไลฟ์บ่ มีคนขึ้นไลฟ์บ่พี่น้อง เพิ่นได้ไลฟ์สดบ่ สวัสดีค่ะวันนี้เอาแม่นบ่ มีมีคนไลฟ์ช่องใหญ่ไลฟ์สดบ่ ช่องใหญ่ไลฟ์ผมก็สิลงผมสิไปเบิ่งช่องไปเบิ่งลูก มีบ่หรือว่าเป็นคลิปบ่หรือแนวใด จั่งสิขึ้นใหม่ลูกเช็กซาวด์แล้วจั่งสิขึ้นใหม่จั่งเว้าใหม่ตั่ว ช่อง YouTube ช่องไหนว่าอ่ามาข้อยกดปิดบ่ให้แจ้งเตือนในโทรศัพท์เลยโพดแจ๋วพี่ชาไทย นี่ได้ไหมของแท้ไหม เออมันต้องของแท้จั่งซี้แหม แม่นบ่ซั้นน่ะมีแต่ม่วนไปหน้าตั่วเนาะหั้นแหล้ว เออ ช่องใหญ่ไลฟ์สดโอเคครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งอีหลากันเด้อซั่นน่ะเดี๋ยวจั่งมาคุยกันใหม่ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะ พี่ศิวัฒน์เออมีบ่าวเดชไลฟ์อยู่สวัสดีครับพ่อพี่ไพเราะสวัสดีครับเออเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีหลาก่อนเดี๋ยวจะไลฟ์เดี๋ยวผมมีไลฟ์ขึ้นใหม่เออเดี๋ยวไปเบิ่งลูกสาวกันเนาะนั่นแหละโอเคครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจแหละครับเดี๋ยวจึงไลฟ์ขึ้นใหม่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดกันครับไปไปไปหาอีหลาแม่นครับเออโอเคเอาเอาส่ำนี้เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ขึ้นใหม่ถ้าเบิ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ บ๊ายบายจ้า โอเคโอเค